ให้กับคนที่ ไม่มีอะไรภาษาจีนเลย ไม่มีคำภาษาจีนในหัวเลยนะคะ ก็มาเรียนบทนี้ได้เลยนะคะคัดจีนเคอปุ้ยก็รวบรวมไว้ให้แล้วนะคะ ก็จะมีศัพท์ที่เราสามารถจำได้ง่ายนะคะ เนี่ยก็จะอยู่ในนี้เป็นศัพท์ที่ใช้บ่อยนะคะ แล้วก็เป็นศัพท์ทั้งหมดแหละความจริงมีรวมศัพท์ทั้งหมดอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ศัพท์ใช้บ่อยด้วยนะคะ เอามารวบรวมให้แล้วนะคะ บทนี้จะอยู่ที่มันก็จะมีในส่วนของเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะคะ อะลองดู keywords keyword ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นหลักเลย โอเค หนึ่งสองห้าศูนย์ เอช เค นะคะ มีระบบใหม่ด้วยนะคะ ตรงนี้เพี้ยนผังปู้โสนะคะ H แล้วก็เนี่ยวิเทคนิคการจำศัพท์เยอะมาก แล้วก็มีวิธีการสอนเทคนิคตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะอยู่ที่ หมื่นห้าพัน บาทนะคะ เอาตรงนี้ไปเรียบเรียงรวบรวมเรียบร้อยละ ไม่ต้องไปนั่งจำศัพท์สเปะสปะ ไม่ต้องไปเก็บที่ไหนละ เราเอาตัวนี้ไปท่องทุกวันนะคะ วันละ สิบคำ สิบ คำยังไงก็จำได้ แล้วก็เราก็จะเอาไปร้อยสนทนาได้นะคะ ทักไปที่ at สี่ห้าหก mbexu นะคะในช่วงปีใหม่ ช่วงปีใหม่โปรโมชั่นถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือถ้าใครผ่านมาเจอตัวรีวอันนี้ก็คือจะอยู่ที่ หมื่นห้าพัน บาทนะคะ at สี่ห้าหก mbexu.